สวัสดีครับ เอฟ ซี มาที่ บิ๊กซีลาดพร้าว ก็ความเชื่อ ร้านที่ มี ร้านกาแฟร้านชา รถร้านอื่นนะก็มีอย่างนี้ด้วย ก็มีที่ชาร์จรถ อี วี ด้วยนะครับ บิ๊กซีตัวนี้ข้างหลังเป็นบิ๊กซี ถนนยังเปียกนะเพราะว่าฝนตก ฝนตกชุ่มฉ่ำเลยนะครับเมื่อคืนตีสี่กระหน่ำลงมาในกรุงเทพ รถ กาก็วิ่ง มีนก มีศาลพระพรหม เดินไปที่บิ๊กซีนะครับ มีถนนลาดพร้าวเช้านี้ ถนนทรุดโทรมนะตลาดคนซ่อมอยู่เป็นระยะ ครับ ก็รถ ที่ไฟก็วิ่งบนฟุตบาท ทำให้ถนนทางเท้าเสื่อมนะครับ ซ่อมเป็นระลอกเลย คือ แก้ปัญหาไม่จบ บางจุดก็ เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ กลวยมาวางไว้ ตอนนี้แอดมาถึงหน้าบิ๊กซีจะเดินไปเข้าตลาดฝั่งนี้ ดูว่ามีอะไรทำ นี่คือหน้าบิ๊กซี ก็ เนี่ยฟุตบาทมันทรุดทรุดนะครับ ทางเท้าชำรุดก็ซ่อมเป็นบางจุดๆมีที่ล็อกจักรยานด้วยนะครับกทมไหมใครขี่จักรยานมาโซ่มาล็อก นะครับสองมีห่วง จอดจักรยานของกทมยังมีอยู่นะครับ ครับ หน้าป้ายหน้าบิ๊กซี ยังโล่งอยู่ตรงรถ เมื่อวานรถติด นี่ก็รถเมล์รถผ่าน ยังโล่งอยู่ เราจะเข้ามาทางตลาด ก็มีพระรอรับบาตร มีร้านผลไม้ครับ มีร้านผัก ครับ มีร้าน ไปตักบาตร ตรงนี้ก็จะมีขาย ขนมปิ้งนะ ข้าวเหนียวปิ้ง อืม ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ